ต่อไปก็เป็นการพูดที่จะต้องพูดตามกิจกรรม เช่นการเชิญเจ้าบ่าวเจ้าสาวขึ้นเวทีอะไรต่างๆเป็นไปตามกำหนดการที่เราประชุมซักซ้อมกันไว้แล้ว และมีคำพูดอยู่ในเล่มนี้ครับ บทพูดและขั้นตอน 25 งานสำคัญ มีคำพูดให้และมีกลอนแทรกในช่วงที่เหมาะสมในช่วงที่เหมาะสมนะ เช่น ตอนประธานในพิธีคล้องพวงมาลัยให้บ่าวสาวก็มันจะเป็นช่วงที่มีเวลานะ อาจจะแทรกกลอนนี้ มาลัยทองคล้องชีวิตคู่สมรส พรหมลิขิตกำหนดเป็นคู่ขวัญ ขอทั้งสองครองรักให้แสนนาน นิจนิรันดร์สุขเกษมเปรมฤทัย และขั้นตอนอื่นก็เหมือนกันครับ เช่นขณะเดินเข้างาน ขณะที่จะรดน้ำพุทธมนต์อย่างเงี้ยสามารถแทรกกลอนได้มีในเล่มดังกล่าวนี่นะครับ
เล่มแถมหนึ่งกลางปี 67 เรียกว่าสคริปต์ประวัติผู้วายชนแบบมีกลอนบวกเข้าไปเป็นชุดกอไก่ ปลายปีเล่มใหม่เอี่ยม เรียกว่าบทพูดและขั้นตอนพิธีการสำคัญเป็นชุดพิเศษซื้อได้เลยนะครับ